พิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะที่หนองบัวลำภูค่ะก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วตั้งแต่เมื่อ 4 โมงเย็นนะคะนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองก็ไปร่วมด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศสดๆกันจากที่นั่นนะคะกับผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณครินทร์กมุตโยธินค่ะ คุณครินทร์คะ
คุณผู้ชมครับอีกไม่ถึง3ชั่วโมงนะครับที่วัดราชสามัคคีแห่งนี้นะครับจะมีพิธีฌาปนกิจ ศพผู้เสียชีวิต19ศพเหยื่อโศกนาฏกรรมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์จะเกิดขึ้นที่นี่ครับ ซึ่งตอนนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับจะเห็นได้ว่ามีการ เตรียมความพร้อมในเรื่องของเชิงตะกอนชั่วคราวนะครับ ซึ่งแต่ละเชิงตะกอนตอนนี้ได้มีการนำถ่านนะครับ นำไม้ฟืนนะครับใส่เข้าไปที่ฐานของเชิงตะกอนแล้วนะครับซึ่งด้านล่างสุดนะครับจะเป็นฐานสังกะสีที่ไว้สำหรับรองเถ้าอัฐิของผู้เสียชีวิตนะครับที่จะมีขึ้นในช่วงเวลา 19 นาฬิกาครับซึ่งจะเห็นได้ว่าเชิงตะกอนแต่ละเชิงแต่ละฐานนะครับมีการประดับ ด้วยผ้าสีดำขาวนะครับและมีดอกไม้ เพื่อเป็นการไว้อาลัยและให้เกียรติต่อศพผู้เสียชีวิตนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับพิธีพระราชทานเพลิงนะครับที่เกิดขึ้นบริเวณ ศาลาของวัดราชสามัคคีนะครับ พระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีแล้วนะครับ ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นในตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีชาวบ้านในพื้นที่นะครับไม่ใช่แค่เฉพาะพื้นที่ของหมู่บ้านนี้นะครับที่มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้น แต่ยังมีหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับเรียกได้ว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ชาวบ้านนะครับจากทั่วทุกหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงไม่ใช่เพียงแค่ในจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับแต่ทั่วทุกจังหวัด มาร่วมพิธี ในครั้งนี้นะครับเพื่อมาร่วมส่งดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต ที่วัดราชสามัคคีแห่งนี้จะมีการ ฌาปนกิจเนี่ยทั้งหมด19ศพนะครับส่วนอีก2วัดนะครับคือวัดศรีอุทัยและวัดเทพมงคลพิชัยนะครับก็จะมีพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับแต่ที่วัดแห่งนี้นะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับจะเห็นเชิงตะกอนที่อยู่ด้านในสุดนะครับอันแรกเลยจะเห็นว่าเป็นเชิงตะกอนที่มีขนาดที่ ใหญ่กว่าเชิงตะกอน ฐานอื่นนะครับเนื่องจากตรงเชิงตะกอนตรงจุดนั้นนะครับจะเป็น ที่ของคุณครูนะครับที่ตั้งครรภ์ ลูกน้อยวัย8เดือนนะครับจะทำพิธีฌาปนกิจในวันนี้ด้วยนะครับซึ่งชาวบ้านทุกคนนะครับต่างมา รอต่างมาร่วมทุกคนยังคงอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจเพราะเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าสะเทือนขวัญสะเทือนใจของชาวบ้านที่ อยู่ทั้งในหมู่บ้านนี้และหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับซึ่งในเวลา 19 นาฬิกานะครับเดี๋ยวจะมีพิธีฌาปนกิจจริงเกิดขึ้นนะครับโดยเลื่อนจากเวลา 20 นาฬิกานะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่วัดราชสามัคคีครับครินทร์ กมุตโยธินนะครับรายงานจากวัดราชสามัคคีจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้